สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ใหญ่เภามาแล้ว มาพร้อมกับความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ FC เฮาอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้กินข้าวท่ามกลางบรรยากาศ
ครับ สวัสดีครับ
แม่นหยังอะ คือ <laughs> เดี๋ยว ผู้ใดเฮ็ดหยังวะนี่
จี่หนังครับ จี่หนัง
ผีกองกอยมาใส่อีกนี่ <laughs> ผีกองกอย มาพร้อมกับความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ FC เฮานะครับ คลิปนี้ท่ามกลางบรรยากาศความหนาวเย็นนะครับ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน คนน้อยเฮ็ดหยังนี่
จี่หนังครับ
ไส
จี่ภาพยนตร์ครับ
โอ้ จี่ <laughs> ได้เวียกขนาดได้พี่น้อง ยามมื้อแลงมานี่เฮ็ดกับข้าวถ่าพ่อถ่าแม่ พ่อกับแม่ออกไปตัดอ้อยนะครับ ยามมื้อแลงมาให้อยู่เป็นหมู่ยายกับหนูแหลม แต่ว่าย่ากินข้าวอยู่ในบ้านแล้ว แต่ว่าผู้แข้วดีๆนี่กินข้าวกับจี่หนัง แม่ลำเภาลาวมื้อนี้ได้แจ่วบองนี่ครับพี่น้อง นี่คือได้แจ่วบอง ได้หยังมาอีกแน่ หลากหลายเมนูนี่ครับ พู้นมาแล้ว บ้าวิ <laughs> นี่ครับพี่น้อง อ่ะ กลับมาบ้านไปทำงาน กลับขึ้นไปทำงานเมื่อยนะครับพี่น้อง แต่ว่ากลับเข้ามาบ้านมีความสุขนะครับพี่น้อง กลับมาเห็นย่า เห็นลูกเห็นเต้าเฮ็ดกับข้าวถ่า มีความสุขนี่ครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศครอบครัวนะครับ มื้อนี้คุณครูหลาเพิ่นก็มาแต่หนองบัวแดง เพิ่นไปโรงเรียน เพิ่นมากอดย่าเฒ่าเพิ่น <laughs> ย่าเฒ่าเพิ่นหูบ่ดี แต่ว่าตื่นหลาน <laughs> หลานมากอด <laughs> นี่ครับ แม่ลำเภาได้หยังกินมื้อนี้ เอาคือขูดแข้งๆๆๆ เป็นตาย้าน คือจั่งสิตัดอ้อยแท้บุล่ะ โอเค <laughs> เอาปลาส้มมาให้อีพ่อบ่ อุปาลาบงัว โอ้ย บ่แม่น แจ่วบองตัวนี้ <laughs> ว่าแม่นลาบงัว คนน้อยว่าแม่นลาบงัว นี่อาหารนี่ครับ ของฝากจากโนนสังนี่ครับพี่น้อง พี่น้องแฟนคลับเฮาทั้งพุ้นละ ทั้งอัน ขออนุญาตเอิ้นอีพ่อ เพิ่นทักทายมาทั้งอันมื้อเฮาอันกลับมาแต่อุบลเนาะแม่ นี่ครับ ของฝากทั้งโนนสังนะครับพี่น้อง เป็นปลาส้มนะครับ เป็นปลาส้มนะครับ อันนั้นผัดหมู
เอาวงมันขึ้น เอาวงมันเงยขึ้นแล้วทุบลงเลยแหม
อย่าไปทุบมือเจ้าของด้วยจาน คนกับสาก คนกับค้อนซ้ำกัน
ขึ้น คือทั้งอันนั้นตั้งเลยแหม ตั้งเลยแหม เออ ทุบลงเลยบัดนี้ ทุบลงท่านั่นล่ะ
ทุบมือเจ้าของ โอ้ บ่แม่น โอ้ โทษ โทษ โทษ
นี่แน่ นี่แน่
เอาตั้งขึ้นให้เขา เอาตั้งขึ้น เอาตั้งขึ้นแล้วก็ทุบให้มันฟงออกนะครับ อันนี้สินค้าโอท็อปของอำเภอพิบูลมังสาหาร
แซ่บ
แซ่บๆ ว่าซั่น คนน้อยว่า นี่แน่ นี่แน่ ยังหลายนะครับ ซื้อมาปันกันอยู่กันกินนะครับ แกงใส่ผักขี้เหล็กเบิ่งเด้ คือสิแซ่บเนาะ เอาทุบร้อนบ่ล่ะจาน มันยังบ่ล่ะ
ขูดออก
ขูดออก คนน้อยเป็นผู้ทุบ แต่ว่าคันผมทุบนี่มุ่นฮอดเขียง อย่าไปเหยียบแม่ล่ะจาน ขาน้อยๆ เหยียบหนังนะพี่น้อง เอาพี่น้อง เอากินข้าวนำกันนะครับ บรรยากาศหน้าหนาวกินต้องกินจี่หนังนะครับ กินจี่หนังแจ่วบอง ทุบ ทุบลูกทุบหนังเลย อย่าไปทุบมือเจ้าของเด้อ บ่กินนี่ทุบมือเจ้าของ อันนี้แม่ลำเภา โอ้ แม่ลำเภาทุบต่อ
ทุบมัน คันบ่ซั่นมันอันนั้น
มันเป็นหยังแม่
มันแข็ง
โอ้ มันแข็ง <laughs> แม่ลำเภาต้องฟันเป็นตอนโอเคเลย
อันเด้
กินหอยเขายัง กินหนังเขาเบิดว่าซั่น เข้าหลายปานใดแม่
บ่หลายดอก
เข้าบ่หลาย
เข้าบ่หลาย
ใช่ไหม
แต่ว่า
เปิด นี่
แต่ว่าข้าวเจ้าพุ่นเต็มหม้อ
โอ้ ข้าวเจ้าเต็มหม้อ ทุบลูกทุบ ทุบลูกทุบ
มดกัด มดกัด
มดกัด อ่ะ ย้ำมาพี่ อ่ะ ย้ำมาพี่
มาทางพี่
พี่ย้ำมาข้างแม่พี่ มดอย่างนี้ยังมื้อนี้บ่ย้านไฟติ บรรยากาศหนาวหนาวนะครับพี่น้อง หนองบัวลำภูบ่ลมนะครับพี่น้อง แต่ว่าเย็นนะครับ เอาล่ะ แม่ยายพ่อนำแล้วพี่น้อง
เอาสิ มือหลอดไฟไว้ งับมานี่
เอาทุบลูกทุบ โอ้ย มื้อนี้ได้ประโยชน์หยังมื้อนี้ มื้อนี้ได้ประโยชน์หยัง ได้ถางหญ้าบ่
ถางหญ้าเลย
เอาถางหญ้าข้างเฮือนเฮาหั่นตั๊ว
บ่มีหม่องถางเลย
บ่มีหม่องถาง หม่องไหนมันหกถางอย่างเดียว หม่องไหนมันหกถางอย่างเดียว นี่ครับ ให้คนน้อยเฝ้าเฮือนให้นะครับ พอมีหมู่ปากหมู่เว้านะครับ อยู่เป็นหมู่ย่านะครับ บ่ได้ไปลำง่ายดอกนะครับพี่น้อง <laughs> เฮาก็อยู่บ้านเฮานี่ล่ะนะครับ ได้หยังเฮาก็หาสู่กันกินนะครับ เดี๋ยวมันเบิดแล้วได้ส่งให้แม่ตุ้ยส่งมาให้กับพ่อสม กินแต่หนังนี่ล่ะ มื้ออื่นเก็บผักขี้เหล็กนี่เด้อ นี่ข้างเฮือนเฮานี่แหม แม่น เก็บผักขี้เหล็กมาต้มเลยเด้อ มื้ออื่นเก็บผักขี้เหล็กไว้แล้วก็จี่หนังแล้วก็ต้มใส่ แกงขมๆ แซ่บๆ เลยนะครับ คักปานหยัง เป็นไงแม่ โอ้ย มาให้กินนำเนี้ย <laughs> น้ำยายไหล ป้าด แจ่วบองพี่น้อง บ่แม่นลาบงัวเด้นี่ <laughs> เอา น้ำยายไหล เอาชิมจักบาทดูนะครับพี่น้อง แซ่บอีหลีนี่พี่น้องนะครับ <laughs> ครับ
เอาเตี้ย
เอาไหน
เต็นท์เฮามีอยู่
โอ้
เอาเต็นท์มา
โอ้ ที่มันนั่น อันเบิ่งบรรยากาศ ยามมื้อเช้าหัวเปียกมันยอดเลย
เอาเต็นท์มา เอาเต็นท์มา เต็นท์ก็ไปคือหมอลำมา เต็นท์หมอลำนี่อยู่
แต่ก่อนพักแรมแนวนี่ จะย่ำไปลำตอนใด อ่ะ จูไฟใส่ลูก อ่ะ จูไฟใส่ไฟ
ทำนั่นล่ะ
พ่อจะผิงไฟอยู่มื้อนี้ มื้อนี้พ่อจะนอนนี่กับแม่มื้อนี้ คิดว่าดอกว่า
เต็นท์มา เต็นท์ขาวๆ เต็นท์สี่ขาน่ะ
แซ่บขนาด เอ้า มีพ่อกินเขาก็กินหนัง
เขา
เป็นตารวยขนาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ว่ามันจักรวยบ่รวยล่ะ จะมาสู่รถพ่วง <laughs>
สิว่าลงฟัง
สิว่าลงฟัง มาจากคนน้อยว่า กินจี่หนัง <laughs> มันแซ่บเลยนะ ทีมงานเฮาก็กำลังเริ่มปฏิบัติหน้าที่กันนะครับพี่น้อง ม่วนนะครับพี่น้อง ตัดอ้อยก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่ง ไปลำก็แฮงม่วนคักกว่าตัดอ้อย แต่ว่าคันให้ผมเลือก ผมเลือกไปเล่นดนตรี <laughs> แต่ว่าคันบ่มีทางเลือก ผมตัดอ้อย
มันตัดอ้อยเมื่อยเนาะ
มันเมื่อย มื้อนี้ได้จักกองแม่ บอกพี่น้องเขาดู มื้อนี้ได้จักกอง 40 กอง
สี่กอง
คนน้อย แม่เจ้าได้สี่กองมื้อนี้
สี่กอง ได้หลายอะ
ได้หลาย
เกือบตายเลยนะ
โอ้ย เมื่อยกว่าหมู่พุ่นนี่นี่ เมื่อยกว่าหมู่พุ่นนี่นี่ มื้อนี้พ่อได้รับบทเทิงไปปลูกอ้อย เทิงตัดอ้อยพันธุ์ เทิงตัดอ้อยกอง อะ คนงานเฮาบ่ทันได้มา เฮาก็ต้องได้เฮ็ดซอยกันนะครับพี่น้อง ม่วนซื่นโฮแซวกัน
มันปวดมือบ่แม่นหยังดอก ปวดมือปวดแขน
แม่ยายเภานี่กำสนิทว่าบ่วางในมีด
ยามกำแล้ว มายามสิเอามือออก ยามสิเอามีดออก ได้แกะออก
มีอันผู้หนึ่งตัว อยู่เป็นหมู่อยู่ในเฟซของแม่ลำเภา ลาวก็ตัดอ้อยอยู่นี่เด้ อยู่เอราวัณนี่แหม อยู่ผาขาวนี่แหม มีเอราวัณนี่แหม ลาวก็มาตัดอ้อยคือกัน ลาวมาตัดอ้อยคือกัน คันแล้วทั้งพุ่นมาซอยทั้งพี้แหน่เด้อ เห็นลาวโพสต์ลงอยู่ สองครอบครัวกัน ลาวว่าลาวมาตัดอ้อยคือกัน โอ้ย อยากให้พี่น้องเฮามาซอยเด้ ครับ อ้อยบ่หลายดอก 700-800 ไร่นี่นะ อยากให้มันแล้วภายใน 2 เดือนนี่นะ เดี๋ยวนี้ นำซอยกันให้มันแล้ว
คนงานทันได้มาอยู่
คนงานเข้ามาวันที่ 10 นะครับ พี่น้องครับ ผู้สิมาร่วมม่วนซื่นนำโฮแซวนำกัน สิเข้ามาวันที่ 10 หรือว่าพี่น้องผู้ใดอยากสนใจ อยากมาร่วมก็มาได้นะครับ โทรบอกแม่ลำเภากับจารย์ต่ายเด้อ ผมสิไปฮับเอง
ฮับ
ผมแฮงขี้คร้านตัดอ้อยอยู่
ทีมงานกะลึงกะลาด
ทีมงานกะลึงกะลาด
หา
แต่ว่าจั่งใดเฒ่าแก่เบิ่งคลิป เฒ่าแก่ไปสิให้อีกได้นี่ โห หาขี้คร้านตอนนี้ไปเนี่ย
กินข้าวกับแจ่ว
กินข้าวกับแจ่ว โอ้ย เป็นตารวยให้เนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวกับแจ่วกับจี่หนังเป็นตารวย
หยังนี่
หมู เอาทุบไหมจาน โอ้ กินแล้วก็ทุบ ทุบ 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 ลูกทุบ เฮ้ย เอา อย่าเว้าไทยแม่ล่ะ ทุบ ทุบ
เอามาทางพี่ ทุบนะ
นายแม่ทุบซอย แล้วจูไฟใส่บาตรก่อน นั่งฟิงไฟเล่นก่อน ยามมื้อเช้าบ่ค่อยได้ฟิงเลยพี่น้อง เป็นหยังค่อยบ่ได้ฟิง ฟ้าว จักว่าฟ้าวอีหยังดอก ฟ้าวบ่มีแนวใดนี่ เอ้า จูใส่ โอ้ย ให้พี่น้องเฮานั่งฟิงไฟนำกันเย็นๆ อุ่นๆ นี่ครับ แม่ลำเภาว่างมื้อหนึ่งเราต้องได้ไป มีแนวหนึ่งเราต้องไปทำภารกิจของเราอยู่ นี่ครับพี่น้อง เอา แม่กับลูกซอยกัน เอา หนังยังมาดำแท้
หนังดำ
โอ้ หนังดำ <laughs> ทุบ ทุบทั้งแม่ ทุบทั้งลูกบาดนี้ ฆ่ากันนะบาดนี้ เอาหัวไฟมาให้แม่เจ้านี่เร็วๆ เอา เอา พอได้เป็นหมู่ปากหมู่เว้าสิล่ะพี่น้อง บ่ได้ประโยชน์หนึ่งก็ได้ประโยชน์แนวหนึ่ง เอา หนูแหลมก็ออกมาแล้วบาดนี้ กินข้าวกับย่าอยู่ในเฮือน <laughs> เอาใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ลูก เอาใส่ตู้เย็นไว้เด้อ ใส่ตู้เย็นไว้ ย่าลาวกินข้าวเหนียวบ่ได้ ลาวบ่มีฟัน บ่คือคนน้อย คนน้อยฟันอย่างเดียว นี่ครับ ทุบแม่ทุบ อย่าทุบมือเจ้าของเด้อล่ะ <laughs> เอ้ย โอ้ย นำแม่นำ ทุบอย่างเดียวมียายเผานี่ แผนกทุบ เอาคันเบิดน่ะ สั่งทั้งเคอรี่มาเลย ทั้งอุบล บ่เฮ็ดหยังล่ะปีนี้ กินแต่ข้าวกับจี่หนังกับแจ่ว
บ่ได้เอาเบอร์โทรหนังไว้เนาะ
โอ้ <laughs> ให้ยายตุ้ยส่งมาให้ก็ได้ดอก
บ่ได้เอาเบอร์โทรหนังให้ไว้
ครอบครัวสุขสันต์เพิ่นเอิ้นนะครับพี่น้อง เอ้า คลิปนี้พาพี่น้องเฮากินข้าวท่ามกลางบรรยากาศกองไฟนะครับ
ทุบ นะครับ จะได้จี้หนังกินด้วย
<laughs> ไอ้หนุ่มนั่นสิหัวขวนได้กับอีพ่อพรกับอีแม่อันเล็กนะครับ เอ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งยามมื้อแลงนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณความฮักของแม่พี่น้องเฮาครับ ที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ